สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ EP แบ่งปันยามเย็นนะคะ EP ที่ 105 กันแล้วค่ะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่จ๋า 084-915-8065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่ๆเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ สะดวกปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้รอบบ่าย 2ของทุกวันค่ะ แบ่งปันยามเย็นนะคะพี่จ๋า EP 105 นะคะพี่วันนี้ก็มีพระพี่รับชมกัน1ชุดค่ะ1องค์300 บาท2องค์500 บาทนะคะพี่จ๋า เรามาดูหมายเลขที่1ค่ะ1เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยค่ะพี่จ๋าเหรียญครูบาศรีวิชัยปี 2505 นะคะพี่ เหรียญครูบาศรีวิชัยค่ะ เป็นเหรียญปี 2505 ค่ะพี่จ๋า300 บาทหมายเลขที่1ค่ะ หมายเลขที่2เป็นหยกแกะหลวงพ่อวิริยังค่ะพี่ หยกแกะหลวงพ่อวิริยังหมายเลข2ค่ะ300 บาทหมายเลขที่2นะคะพี่ หมายเลขที่3นะคะพี่จ๋าเป็นขุนแผนค่ะพี่ ขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะ หลวงปู่ทิมด้านหลังเป็นพระปิดตานะคะพี่จ๋าด้านหลังเป็นพระปิดตาค่ะพี่พระขุนแผนหลวงปู่ทิมหลังพระปิดตา300 บาทค่ะพี่หมายเลขที่3ค่ะ หมายเลข4เป็นเหรียญหล่อนะคะพี่จ๋าหลวงปู่สุขค่ะพี่ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะพี่จ๋าเป็นหล่อพิมพ์คู่หมายเลข4ค่ะ300 บาทนะคะพี่หมายเลขที่4ค่ะ หมายเลขที่5เป็นเหรียญหลวงพ่อเกิดวัดสะพานค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อเกิดวัดสะพานนะคะ แบ่งปันที่300 บาทหมายเลขที่5ค่ะ หมายเลขที่6นะคะพี่6เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรค่ะพี่จ๋า เหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะพี่ เขาบอกว่า รุ่นรักชาติค่ะพี่เหรียญรักชาตินะคะพี่จ๋ากรมหลวงชุมพรค่ะ ข้างหลังมีต่อโค้ดปี 2541 ค่ะพี่ เหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะพี่จ๋า300 บาทหมายเลขที่6ค่ะ หมายเลข7เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะพี่ ปู่ทวดหลังเตารีดนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่8เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่จ๋า ปู่ทวดเนื้อว่านหมายเลข8ค่ะ ปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่จ๋า300 บาทหมายเลขที่8ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ หมายเลข9เป็นเหรียญหลวงปู่รอดค่ะพี่จ๋าหลวงปู่รอดวัดทุ่งศรีเมืองค่ะพี่ ปู่รอดวัดทุ่งศรีเมืองนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่9ค่ะ300 บาทหมายเลข9ค่ะ หมายเลข10นะคะพี่จ๋าเป็นพระเนื้อผงนะคะพี่หลวงปู่บุญค่ะ ปู่บุญวัดกลางบางแก้วเป็นเนื้อผงเก่าๆนะคะพี่ ด้านหลังมีร่องรอยการจานค่ะพี่จ๋าเนื้อผงปู่บุญหมายเลข10 300 บาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่11นะคะพี่จ๋าเป็นพระกิ่งไพรีพินาศนะคะพี่ พระกิ่งไพรีพินาศนะคะพี่300 บาทหมายเลข11ค่ะ12เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่จ๋า เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะพี่ หมายเลข12นะคะพี่จ๋าปู่เอี่ยม300 บาทค่ะ หมายเลข13ค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อสดค่ะพี่หลวงพ่อสดถวายภัตตาหารหมายเลข13ค่ะ เหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญถวายภัตตาหารหมายเลข13แบ่งปันที่300บาทค่ะ14เป็นสมเด็จวัดกุดงงนะคะพี่ พระสมเด็จนะคะพี่จ๋าสมเด็จวัดกุดงงค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋า2519นะคะพี่หลังยันค่ะพี่มีชื่อวัดด้านหลังเป็นยันแบ่งปัน300บาทค่ะหมายเลข14นะคะพี่15เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไหล่ค่ะ จอบพ่อไหล่หมายเลข15 300บาทนะคะพี่16เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพิษค่ะ หลวงพ่อพิษเป็นรูปหล่อนะคะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อพิษค่ะ หลวงพ่อพิษนะคะพี่ใต้ฐานมีร่องรอยการอุด300บาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ หมายเลขที่17เป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินพร้อมเลี่ยมค่ะพี่ พร้อมใช้นะคะพี่จ๋าจอบเล็กพ่อเงินพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานค่ะพี่ จอบเล็กเก่าๆนะคะนี่เลยค่ะด้านหลังนะคะพี่300บาทหมายเลข17ค่ะ18นะคะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลข18ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าได้มาแบบนี้นะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงิน300บาทหมายเลข18ค่ะ19นะคะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเช่นกันค่ะ หมายเลขที่19นะคะพี่จ๋า ถูกใจสนใจนะคะพี่ๆสามารถต่อสายทักไลน์ค่ะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ หมายเลข19 300บาทค่ะ20เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนค่ะพี่ เหรียญหล่อหลวงพ่อจันทร์นะคะพี่จ๋าเป็นหล่อเนื้อทองผสมค่ะพี่ เก่าๆนะคะหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนค่ะ 300 บาทนะคะพี่จ๋าหมายเลข20ค่ะ21เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอค่ะพี่ ล็อกเก็ตหลวงพ่อมุมนะคะพี่จ๋า พ่อมุมวัดปราสาทเยอค่ะเป็นล็อกเก็ตนะคะพี่จ๋าด้านหลังเปื้อนหมึกมาแบบนี้เลยนะคะพี่300 บาทหมายเลขที่21ค่ะ22เป็นพระเนื้อผงหลวงพ่อปานค่ะพี่จ๋า พระเนื้อผงหลวงพ่อปานค่ะพี่พ่อปานเป็นพิมพ์ขี่นกนะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อผงค่ะ แบ่งปันที่300 บาท2องค์500 บาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ หมายเลขที่23นะคะพี่จ๋าเป็นชินราชอินโดจีนค่ะพี่ ชินราชอินโดจีนค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าชินราชอินโดจีนค่ะใต้ฐานมีร่องรอยการตอกโค้ดนะคะพี่300 บาทค่ะ หมายเลขที่24เป็นพระผงสุพรรณนะคะพี่จ๋า ผงสุพรรณเนื้อโลหะค่ะ หมายเลขที่24ค่ะพี่จ๋าผงสุพรรณเนื้อโลหะนะคะพี่ เก่าสวยแบ่งปันที่300 บาท2องค์500 บาทนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ หมายเลขที่25นะคะพี่25เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะพี่จ๋าหลวงปู่แหวนปลุกเสกค่ะปีพ.ศ. 2517ค่ะพี่ หลวงพ่อโสธรนะคะพี่ หลวงปู่แหวนปลุกเสกปี17ค่ะ แบ่งปันพี่ FC ที่300 บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่26เป็นเหรียญหลวงพ่อทรัพย์ค่ะพี่จ๋า หลวงพ่อทรัพย์วัดปักแรดนะคะพี่ หลวงพ่อทรัพย์วัดปรักแรดนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญนะคะพี่นี่ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าพ่อทรัพย์พิษณุโลกนะคะพี่นี่เลยค่ะ พ่อทรัพย์วัดปลักแรดนะคะพี่แบ่งปันที่300 บาทหมายเลขที่26ค่ะ27เป็นรูปหล่อไม่ทราบที่นะคะพี่จ๋า เป็นรูปหล่อเก่าไม่ทราบที่ค่ะพี่ พี่ๆที่ถูกใจสนใจทราบที่มาที่ไปนะคะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ ติดต่อแม่บ้านกันเข้ามานะคะพี่084-915-8065นะคะ ส่งฟรีมีปลายทางค่ะพี่จ๋า 300 บาทหมายเลขที่27ค่ะ28นะคะพี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรค่ะพ่อเพชรพิจิตรนะคะพี่จ๋าเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรค่ะพี่ หลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงพิจิตรนะคะพี่ เป็นเหรียญหล่อเนื้อทองผสมค่ะ แบ่งปันพี่ๆ FC ที่300 บาทหมายเลข28นะคะพี่29เป็นพระนางพญาค่ะพี่จ๋า นางพญาหมายเลข29ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่300 บาทค่ะ หมายเลขที่30นะคะพี่จ๋า เป็นเหรียญสงน้ำหลวงพ่อพรหมค่ะพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะพี่เป็นเหรียญสงน้ำนะคะพี่จ๋าปี2517ค่ะ เหรียญสงน้ำหลวงพ่อพรหมค่ะพี่ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่30 300 บาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่31นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงปู่ดู่ปี31ค่ะ หลวงปู่ดู่วัดสะแกนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงปู่ดู่ค่ะพี่ มีร่องรอยการปิดทองนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญเก่าสภาพใช้เลยค่ะพี่ ปู่ดู่วัดสะแกนะคะพี่จ๋า ปี2531ค่ะ แบ่งปันพี่ๆ FC นะคะพี่จ๋าปู่ดู่ปี31 300 บาทค่ะพี่ หมายเลขที่31นะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ32เป็นเขี้ยวนะคะพี่จ๋า เขี้ยวแกะรูปเสือค่ะพี่ มีร่องรอยการจานเต็มองค์ค่ะพี่จ๋า นี่ค่ะพี่เขี้ยวแกะรูปเสือนะคะพี่จ๋า300 บาทนะคะพี่ รอยจานเต็มนะคะพี่จ๋ามาเต็มแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวไปบ้านวัดขนาดให้ชมนะคะพี่จ๋า เขี้ยวนะคะพี่ขนาดนะคะพี่จ๋าอยู่ที่ประมาณ2นิ้วค่ะพี่นี่ค่ะ วัดขนาดอยู่ที่ประมาณ2นิ้วนะคะพี่จ๋าเขี้ยวแกะรูปเสือค่ะพี่300 บาทหมายเลข32ค่ะ33เป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อโอภาสีค่ะหมายเลข33ค่ะ ปี 2501 ค่ะพี่จ๋าพ่อโอภาสีนะคะพี่เหรียญเก่าสภาพใช้ค่ะเป็นปี 2501 300 บาทค่ะพี่เก่าสวยค่ะหมายเลขที่ 34 นะคะพี่ 34 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะพี่พ่อเดิมวัดหนองโพค่ะพี่จ๋า เป็นรูปหล่อเนื้ออัลปาก้านะคะพี่300 บาทค่ะพี่จ๋ารูปหล่อเนื้ออัลปาก้านะคะพี่จ๋าใต้ฐานมีร่องรอยการจานนะคะพี่ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะ มีรอยจานนะคะพี่จ๋าอ่ะ300 บาทหมายเลข 34 ค่ะ 35 เป็นซุ้มกอหลวงพ่อหน่งเลี่ยมขอบค่ะพี่ หลวงพ่อหน่งซุ้มกอนะคะพี่ เลี่ยมขอบเก่าๆ300 บาทค่ะ หมายเลข 35 นะคะ 36 เป็นนางกวักค่ะพี่จ๋า นางกวักหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาค่ะพี่ เป็นเนื้อทองผสมนะคะพี่จ๋า นางกวักหลวงพ่ออิ่มค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าเนื้อหามาเก่าๆแบบนี้เลยค่ะเป็นเนื้อทองผสมค่ะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะพี่อ่ะหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาค่ะพี่เป็นนางกวักนะคะพี่จ๋ากวักเงินกวักทองเรียกทรัพย์ค่ะแบ่งปันพี่ๆที่300 บาทหมายเลข36ค่ะ37เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดลงยาค่ะพี่จ๋า ปู่ทวดหลังพระอาจารย์นองนะคะพี่ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่จ๋าด้านหลังเป็นพระอาจารย์นองค่ะ ปี 2538 ค่ะพี่ ปู่ทวดนะคะพี่จ๋าเลื่อนสมณศักดิ์ค่ะพี่จ๋าหลังพระอาจารย์นองวัดทรายขาวนะคะพี่ แบ่งปันอยู่300 บาทหมายเลขที่37ค่ะ38เป็นพระสมเด็จค่ะ สมเด็จเนื้อโลหะนะคะพี่จ๋าลงรักแดงๆค่ะพี่ นี่ค่ะเป็นเนื้อโลหะนะคะพี่จ๋าหนักค่ะพี่ด้านหลังเป็นภาษาจีนนะคะนี่ค่ะ สมเด็จเนื้อโลหะหลังภาษาจีนหมายเลข38นะคะพี่แบ่งปันอยู่ที่300 บาทค่ะ2องค์500 บาทนะคะเก่าสวยยังไง ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ39เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะ พระสมเด็จหมายเลข39นะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่300 บาทค่ะพี่ เก่าสวยนะคะ นี่เลยค่ะหมายเลข39 300 บาทค่ะ40ค่ะพี่จ๋า40เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะพี่นี่ค่ะ เนื้อหาเก่าสวยหมายเลขที่40ค่ะ1 องค์ 300 บาท2 องค์ 500 บาทนะคะพี่ถูกใจสนใจยังไงติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะ วันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ 084-9158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจยังไงติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาได้นะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิป EP 105 ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า